Toyota Hilux Champ กับพิกัด หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ได้สินค้าอะไรบ้างมารับชมกันครับ ต้องบอกว่ากระแสการตกแต่ง Hilux Champ ช่วงนี้ โอ้โห ร้อนแรงจริง ๆ ครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันครับ ที่เข้ามาจัดชุดเต็มระบบกับเรานะครับ ลูกค้าเป็น เอฟ ซี จากชลบุรีครับ ให้โจทย์มาอยากอัปเกรดในส่วนของระบบช่วงล่าง และชุดล้อยางลูกค้าเนี่ยเป็นตัว Short Wheelbase นะครับ แต่คันนี้เนี่ยมีสินค้ารายการใหม่ๆ เพิ่มเข้ามา เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพาชมกันครับว่ามีรายการอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มต้นที่ชุดล้อยางก่อนนะครับ ต้องบอกว่าล้อตัวนี้ช่วงนี้เป็นกระแสแรงมากๆนะครับ กับเจ้า เค เอ็ม ซี เค เอ็ม เจ็ดสองหนึ่ง นะครับ กับขนาด สิบหกคูณเจ็ด Offset บวก สิบห้า นะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็มีติดตั้งในรถของร้านเราเองไปแล้ว แล้วก็รถของลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะฮะ ซึ่งล้อลายนี้เนี่ยจะมีทำด้วยกัน สอง สีนะครับ เป็นแบรนด์จากอเมริกานะครับ เป็นล้อแท้นะครับ ประกบกับยาง Michelin แอล ที เอ็กซ์ Trail ครับผมเบอร์ สอง สี่ ห้า เจ็ดสิบ สิบหก ซึ่งลูกค้าให้โจทย์มาว่า คันนี้เนี่ยลูกค้าอยากแต่งหล่อ แต่เน้น performance ความนุ่มนวลในทางเรียบด้วย ซึ่งจุดเด่นของยางมิชลินตัวนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนลูกผสมครับ ระหว่างยาง เอช ที ทางเรียบกับ All Terrain นะฮะมันจะไม่ดูเรียบร้อยจนเกินไป ก็ยังดูมีอะไรหน่อย ก็อาจจะเป็นโจทย์ที่ดีนะครับสำหรับคนที่อยากตกแต่งแต่เน้นความสบาย ก็ยังได้ยางที่มีทรงอยู่นะครับอ่ะมาต่อกันที่ระบบช่วงล่างครับ วันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของวันนี้เลย เพราะว่าระบบช่วงล่างอันนี้เป็นคันแรกเลย เพราะว่าโช้ครุ่นนี้เนี่ยมันเพิ่งออกใหม่มาสดๆร้อนๆวันแรกเลยนะครับ กับเจ้า Profender รุ่น Queen Series นะครับ ซึ่งจุดเด่นของ Queen Series เนี่ยเป็นโช้คที่สามารถทำความสูง standard จนถึงยก สอง ได้ โดยที่ไม่ต้องยุ่งกับ Preload Spring ครับ โดยการใช้สไลด์กระบอกนะครับ พร้อมกับการสามารถปรับ rebound ได้ที่ สิบหก ระดับ ในส่วนของด้านหลังก็จะเป็นตัวเดิมครับ กับ Sub Tank Piggyback นะครับ มาพร้อมปีกนก Upper Control Arm นะครับ จาก Profender เช่นเดิมนะครับ เหมือน step แรก ๆ ที่เราทำกันไปนะครับ ในส่วนของด้านท้ายก็จะใช้แหนบ Add a Leaf นะครับสำหรับทำความสูง สอง นิ้วในคันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูหลังจากติดตั้งกันว่าเซตนี้ออกมาจะลงตัวแค่ไหนครับ